มันกระโดดออกได้นี่
โดดโดดออกไปเดี๋ยวมันก็โดดเข้ามา
แล้วใครจะสู้วูคอง
กูเนี่ยกูต่อยแม่งเลยเนี่ย
แล้วใครจะฆ่าสเวน
ไอเฟรมไอเฟรม ไอเฟรมสู้ได้
กูเนี่ย กูด้วยเนี่ย
แล้วใครจะฆ่านิร่านิร่าเราเนี่ย
โอ้มึงทำหมดทุกอย่างไอ้เหี้ยยกเว้น
อ่ะ
ยกเว้นสู้นาซัต
<laughs>
เหี้ย
แล้วใครสู้สาธารได้วะ
มาไอเฟรมเนี่ย <laughs>
ปาโล
ไอเฟรมสู้ได้เหรอวะเอา damage จากไหนวะไอ้เหี้ย
ปาโลสู้กับนักพนันไอ้เหี้ยเล่นไพ่
ตัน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 อย่างเดียว ไม่ต้องสู้
สวัสดีครับ
ตันวิ่งตันวิ่ง
เฮ้ยมันไม่ไม่มีขวดคอนมิกเลยวะ
ปกติไหมอ่ะ
เหี้ย ปกติเดี๋ยวกูย่อยโจทาโร่ทิ้งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ตายแล้วน่าตรงนั้นอ่ะจะตายหายเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เฟรมตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แค่นั้นตายอุ้ย
ชิวินไม่ตาย
พุ่งพุ่ง
เดี๋ยวใจเขา มันอาจจะทุบวัวดิ
เว้ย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 
เฮ้ย มีแอบซุ่มทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรดูยูทูบ
อุ้ยอย่างนี้ดันไปเลยดันไปเลยดันให้คีปมัน
เฮ้ยกดผิดไป
มีปัญหาอะไรวะ
นึกว่าจะเป็นนั่งทำบ้านละ อย่างเงียบๆเลย
เฮ้ยมันไม่มานะ
มีปัญหาอะไรวะ
เพราะว่าพี่มันไม่ขอ
ดันดันดันให้คีปตาย
รอไหม เออ
ว่าดีดอะไรมัน
ไม่รู้อีกไม่ได้พูดทั้งวันนะ
เอาป้อมไปดีคีป
ทำไมไม่พูดนะ
ป้อมไปดี
ไม่มีใครให้พูด
อ้าว ทำไมไม่มีโบทเลย
เฮ้ยโอ้ย
อะไรนะบีม
เอี้ยเอาแล้วกูก็ตาย
ทำไมไม่มีใครให้พูด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
จ้า
มีก๊อตดิแต่ก๊อตก็ ไม่มีอะไรเล่นแล้วก็เล่นเกม
เฮ้ย
เกินไปอ่ะ
มืออีกแล้ว เฮ้ยเอา
เฮ้ยไอ้พวกเดินสไลด์
เฮ้ยยังโดนตันอีกเหรอโอ้ยไม่โหดว่ะ
ปัง
แล้วผม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ไปดูดเลือดมา
อ่ะ ใช่
อุ้ยวับล่างวับล่าง
ไม่ต้องก็ได้มั้งมันน่าจะเออ
เฮ้ย อะไรอะ <laughs>
ได้ ปล่อยกลาง
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
นี่ไงกูบอกแล้ว ไอ้ไง เฮ้ย จับพวกแม่งอ้าว เหี้ยหลอก
ตีหมดเท่านั้นแหละนั่นแหละ
เหี้ยมันมันเห็นว่ามันเห็นมันเห็นเพื่อน ไอ้วไอ้วุ้ยบอกกูรอมึงหดมึงหมดแล้ว
เออ
เออ
ได้เหรอวะ
เอา ถ้ามีล็อก
ได้ เฮ้ย
เอาอุ้ย
ไม่ได้
เกมเนี้ยดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยบอกช่างแม่
เอาป้อม
ไอ้เชี่ยได้
งเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันได้ เออใครสุด
ไม่รู้สน
บนกู
จาวามไม่ไปอะดิเพื่อน
เฮ้ยบอ
ขอสกิลหน่อย
ลองไป เดินผ่านพอดี
เอาเว้ย
บาลูนมาตัน
แบบ
โอ้
เฮ้ย
เจ๋ย
แฟด Fuck you bitch
ไอ้อุ้ยสุรกามันแตงค่ะไอ้อุยอุยอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ทำไมอะแตงค่าอะไร
อะไรมึงทำอะไรมันอ่ะมันเป็นแตงค่า
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเบม
ไอ้อุ้ยเขินเล่าสาวชม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เบม โห แล้วมัน
เต็มตันมัน
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ตัน ต่อย
อู
อ้าว
เออ
เว้ย
้
ตะเวนมันดึงกูทำไมวะ
นี่ต้องจับทุ่ม
เอาเพื่อน
อย่างนี้ต้อง
เออ
ออกเปิดดิ
เอาไอ้เอาไอ้เด้แม่งดึงให้มาต่อยอีกไอ้เหี้ยฉลาดจริง
ตกใจหมด
ไอ้นิลา
กูปาไพ่สตันแล้วแม่งคือแบบแม่งไม่โดนไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ป้อมเลยที่กูจับทำไมอ่ะ
อ่าเพื่อนหลังตาย
ไอ้สุรกาตาย
เหี้ย
โอ้ ไม่ทัน เฮ้ยมันแยกล่าง
ได้เหรอวะ เฮ้ย
โดน
วันนั้นแหละ
โดน เหี้ย
เอ๋
เออ
แต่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 
แม่งแยกล่างไอสัตว์สนานเลย
แต่แต่แต่
รอเลย ไอ้เคียนี้ ตามอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่สนใจเฮียอะไรสักอย่าง
เอ้ามึงมึงดูสแต็กมันด้วยมันต้องฟาร์มไหมถามก่อนเหี้ย หกเจ็ดนาทียี่สิบเหี้ยโคตรน้อย
เลยแล้วกัน ขนาดเพื่อนแก๊งขนาดนี้
โอ้เจ้าหันตีอยู่นั่นไอ้เหี้ยชักช้า
<laughs>
เว้ย
หัวร้อนแล้ว
เกม
จะกินทองเลยอะ
อืมอุ้ยเปิดฟอร์มอะ
กูไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะดิกูแบบ
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ดิเขาเป็นกันไหมวะ
แรงแรง ก็ไม่อะพี่ไม่ได้ตะโกน โหเหี้ยอะไร
เพื่อนไม่ได้ขนาดนั้นนะ
พี่จะแบบยุ่ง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 อย่างงี้ไหมวะ
<chuckles>
เฮ้ยสเวน
แต่วันนี้มาแล้วครับอืม
สู้เหี้ยอะไรไม่ได้หรอกเราสัตว์อะไรเหี้ยใส่ก็ไม่มี เฮ้ย อืมอืม
เฮ้ยทีนี้
อืม
กูรู้ไอ้เหี้ย
แกล้งแกล้งด้วยเหี้ย
แกล้งแกล้งแกล้ง
เอ้ยวันนี้วันนี้ตรงนี้ได้เหรอ
มันปลูกได้ทุกที่พี่ถ้าเป็นมังกรเนี่ย ขึ้นได้หมดเลย
ปรากฏ
เฮ้ยมาแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ไปเย้ย
้ สุรกะกูจะตายเองแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุรกะเปรี้ยวตีน
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแล้ว โอ้โหโอ้
โอ้ยอืม
นี่คนแรงเลยสัส
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวแล้วก็
เฮ้ย
เนี่ย
ออกนัวป้อมไอ้เหี้ย
หูจัด
อยู่แรงอะไรอ่ะ
กูเล่นแพทิออน
เล่นว่าโลแล้วได้สาวคุย
แรงมาสเตอร์ได้เด็ก
เด็กกระโปงมาบอกกูว่ากูออกของผิด
<laughs>
แล้วแล้ววาโลแรงอะไรนะวาโลแรงอะไรนะ
Radiant อะไรสักอย่างนั่นแหละ
แรงอิมมั้ง เดช
อ๋อ Radiant มึง
Radiant
Im เปล่า Im ไม่เอาไม่เอา Radiant เพราะเมื่อกี้มึงบอก Master
ไม่มาสเตอร์เอลดิ
ก็ถ้า Master L มันก็คือ Im ในวาโลอะ
เว็บ หนีหนีได้ก็หนีนะเว้ย
นั่นแหละแต่แต่มันไม่เหมือนกันไงแต่ว่าผู้หญิงเล่นวาโลเยอะกว่าใช่ไหมล่ะ
ก็จริง
เออแม่งโดนสตัน
นั่นแหละ ตอนพูดมันก็บอกว่ากูเล่นวันดิกเวนนิออนขึ้นมาสเตอร์ได้ไอ้เหี้ยนั่นเล่นวาโล แรงอิมมีสาวคนสาวคุยเป็นสี่ห้าคน กูเล่นแพทิออนกูได้เด็กเกรียนมาอยู่สี่คนบอกกูออกของผิด
<laughs>
แล้วจะหวานไม่มาวะ
ตายปะ ไม่ตาย
โอ้ยเฮียแม่ง
ไอเฟรมกูตายแทนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮียไปไหนวะน่ะ
ตามใครบ่ทันเลย
อุ้ยหวอยออกเกียวฟอสอุ้ย
โอ้ย ตามใครบ่ทัน <laughs>
เชี่ยไอ้ที่หลบโคตรเก่ง
โอ้โห
ปกปัก
ปัก
ปกปัก
ปบปรับปบปรับ
เฮ้ยได้ไม่ได้
อุ้ยมันโดนอยู่อุ้ยมันโดนอยู่
ได้แล้ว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 
เออปกปักปกปักปก
ปกปักปกปัก
ปก จาวานมาแล้วแล้วไม่แล้วจาวานใช้
อุ้ยโอ้โห โดนขี้ไอ้เหี้ย
skill อะไรไปหมดแล้วเหรอ
เออ
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยโดน
แทนที่
เฮ้ย
กัดตาย
มึงจะไปช่วยโซลกายไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอก
ตัวตัวจริงเนี่ยตัวจริง
ไอตัวปลอมตัวปลอม
ตัวจริงตัวจริง
เนี่ยอ่ะกูล็อกไว้ให้ละตัวจริงเห็นไหมอ่ะ
เออ
ไอสัตว์
เออ
อุ้ยแฟด
ดี เอา
เอา เสียแฟตแล้วแฟตอีกทีนึง
รับปิดเฟรมรับปิดเมียวะ
ไม่มี
ใช้ไปแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
กำลังจะออก มาดูแล้วแล้วโดดยังไกล
โอ้โห หลบแบบ
แล้วมึงได้อย่างงี้มึงไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
ตัวนี้ เออแปะ
เออนี่ไพ่ฟ้าไพ่เอ้ไพ่เหลืองทุย ไพ่เหลืองไพ่เหลือง
เฮ้ยไอ้โยไอ้โยไอ้โย
เฮ้ยทำไมอุยเกิดจังวะ
ดัดกดโค้ดวิ่งหนี
ว่ากูไงล่ะ
เออไออุยเกิดสัตว์อะ
ตาย
ครับ
ทุกครั้งที่เบียร์มาจะมี background มาตลอดเลยเบียร์
เออวะ
เออเดี๋ยวด่าเลยกัน
แล้วเพื่อน
นายมี นายมีใจให้ด้วยเหรอวะ
<laughs>
แล้วประเด็นคือตอนที่พวกเราอยู่กันไม่มีด้วยนะ
เหมือนจะตายเลยว่ะ
หนีได้ หนีได้ หนีกันได้ไหม มาแล้ว
เฟรมเล่นอะไรวะเพื่อน
ว้าว
เงาไปแล้ว
อุ้ย เล่น twistedfate เฟรมแม่งตึง เขาบอกตัวนั้นคนฉลาดเล่นกันนะเว้ย
ใช่คนฉลาดเขาเล่นด้วยเฟสกัน
แต่มึงฉลาดไง
ซึ่งกูก็คือกูกูไงฉลาด
ใช่เพื่อน
ปุ๊บ
เนี่ยไม่ต้องรวบกูอุ้มเลย
โอ้ย อุ้ยโอ้
เบ้า
ได้ได้สวดต่อยต่อยแรงมากไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้อุ้ยเกิดไปหรือเปล่าอุ้ยนี่
ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยนี้มา โอ้ย
ไม่มีกูแล้วจะชนะกันนะดิ
เฮ้ย โอ้
ทีมเพื่อนเราเล่นกันแบบส่วนแพ้ชนะ
แล้วมัน
ย่าโอ้โห
โอ้โห ว้าจังหวะ
เหมือน
เข้าหัว
เชี่ย
เฮ้ยตัวปลอม
เอา <laughs> มันดึงไปโดนเพื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตับตับตับโอ้ปล่อย
โอ้ ไอ้ตะเวนมันน่าจะอยู่นานเกินไปปะ เดี๋ยวประกาศมันจะตายเอง
เวลาตายไอ้เหี้ย
เออเอาแล้วศึกดวลหนึ่งหนึ่ง เอา
หึ
เย้
เย้
เย่
ชนะแล้ว หลังจากไม่ได้ชนะมานาน
ดีใจด้วยนะเพื่อน
โอ้โหมีสามบ้างด้วย